โอ้มีแต่รอๆตัวนี้ไหม น้องอะไรนะน้องแมน
น้องแมนครับ
ต่อคนต่อไปอ่ะ
น้องกล้องครับ
น้องก้อง
น้องฟิล์มครับ
น้องสกายครับ
น้องสกายน้องอะไรนั่นน่ะน้องโก้
โก้ครับ
เอ้าน้องโก้ไปอยู่เพชรลำเพลินนั่นเหรอ อ๋อ
มาหาพ่อครับ
โอ้นั่นน่ะน้องอะไร
น้องเอกครับผม
ป้าด มิตรดาวรุ่งทั้งนั้นตัวนี้ไหม มิตรพูรอๆสวยๆงามๆตัวนี้
เหลือแต่สาวๆครับแม่ เหลือแต่สาว
<laughs> เหลือแต่สาวๆจะขึ้นตอนนี้เหรอ
ครับ
บางลาสิขึ้นตอนนี้มาทุกคนตี
อ่าเพื่อนเตยเซตกับขึ้นครับ
โอ้เอาเอาให้เฮงเฮงปังปังๆนะลูกไปอยู่วงสองหมดใช่ไหม
ครับผม
โอ้ให้เฮงเฮงปังปังๆน้องแมนน้องก้องน้องสกายน้องโก้แล้วก็ น้องอะไรอ่ะ
น้องแมน
น้อง
ผมบอกครับน้องกล้องครับ
น้องก้องน้อง
เอกครับ
น้องเอกเออเอาเอาให้โด่งให้ดังนะลูกเด้อมันหมานเฮงเฮงปังปังเด้อขึ้นเวทีให้มีผู้หักผู้หอมให้มีแม่แม่พ่อพ่อเอามาลัยมาให้ ทุกคนทุกคน เอาลีลาให้ ให้อ่า เวลาร้องเวลาหยังกับฟ้อน ให้เฮงเฮงปังปังสุขุสุขคนไปลูกไป เป็นทีมเลยตัวนี้เมียงหาหก หกคนพี่เจ้าพระเอกทั้งนั้น พระเอกรอๆสวยๆวันนั้นน่ะ ที่ที่ถ่ายหนูน่ะ ของ ช่องคุณแม่ช่องครัวลำเพลินน่ะ
ครับแม่
คนดูตั้งเป็นแสนหนุน
โอ้ยินดีด้วยนะคะ
เออแสนแตกแล้วอ่ะของหนูอ่ะ
ติดตามคุณแม่ไปตลอดนะคะ
ครับ คนดูตั้งเป็นแสนเลยครับ
รักคุณแม่รักน้อยๆแต่รักนานๆแล้วก็รักลูกๆด้วยนะคะ
ครับเอาฝากด้วยฝากช่องครัวลำเพลินคุณแม่ด้วยนะคะ
ฝากช่องครัวลำเพลินคุณแม่ด้วยนะคะ
คุณแม่สุภาพ
แม่สุภาพช่องครัวลำเพลินนะครับ
ครับผมแม่วัดโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะหัวหน้าหัวหน้าแต่กกแต่เข้าสูล่ะคันบ่มีแม่สุภาพนุ่มโจกับบ่มีแล้วก็ไม่มีสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอเค อ่าให้เฮงๆทุกคนนะลูก ให้โด่งให้ดังให้เก่งๆเด้อ แม่แม่ฮักกะให้มีบ้านแม่ฮักกันน่ะ ให้มีคนฮักคนหอมให้เอามาลัยมาให้ โอ้หน่าตลอดตะแหลเป็นตาฮักตาสร้างอยู่เป็นตาแพงอยู่เอาเยี่ยมเก่งๆนะลูกเด้อ เอาโอเคครับ ไปลูกไปจะขึ้นเวทีแล้วไปลูกไป โอ้เฮงเฮงปังปัง
ตอนห้าบาท
น้องเนทน้องแมน ที่คนดูแล้วแสนแตกอ่ะน้องแมนเขาเสียงดี เขาเสียงดีด้วยพี่น้อง เขาเสียงดีด้วยดิ น้องแมนน่ะ
กระเทยนี่มันมักมาก เห็นผู้บ่าวหลายมาเอานั่นเอานี่ เป็นสามสิบบาทเนาะ
เอาน้ำโค้กแก้วหนึ่ง
โค้กแก้วหนึ่ง
เดี๋ยวการใช้ลงมาคือแจกเลยนะนาดการใช้ลงมาคือแจกเลย การใช้ลงมาแจกเลย
การนี่จบ การนี่จบแจกเลย
น้องโซเฟียมาแล้วโซเฟีย สาวสวยน่ารัก วันนี้มาในชุดอะไรอ่ะ สีน้ำเงิน เขาเรียกชุดอะไรอ่ะ
อยู่กับหาตัวไม่เจอ
ชุดอะไรชุด ชุดผ้าอะไรชุดผ้าอะไร ผ้าไทยสวยมากเลยลูก ชุดใหม่หรือชุดเก่า
ไม่ค่ะเพิ่งเพิ่งเหี่ยวมา
อ๋อสวยมากอุ้ยเออชุดสวยๆแบบนี้น่ารักจังเลย ให้น้อง ให้น้อง ให้น้องได้ใส่สักชุดด้วยเด้อ <laughs> เวลาปังๆเด้อมือนี้เด้อ เสียงดี หน้าตาดีหุ่นดี วาทศิลป์ก็ให้มีเด้อลูกเด้อ อย่าไหลหลอไหลลองเด้อ <laughs> สุดยอดสุดยอดสวยมาก ชุดโอ้คุณย่าชมเลย ชื่นชมเลยสวยมาก มันเป็นสีอะไรเนี่ย สีสีน้ำเงินสีสีกรมท่า สีกรมท่า น้ำเงินกรมท่า เออ สวยมากเลย โอ้อีหลาต่อไปในอนาคตข้างหน้าอาจจะเป็น อ่านางเอกน้อยร้อยล้านก็ได้ ต่อไปอนาคตข้างหน้าให้อีหลาได้เป็นนางเอกน้อยอ่าประจำวงวงหนึ่งคือวงสองละบาท แล้วแต่แล้วแต่สิไปแล้วแต่สิจัดเนาะอยู่ได้ทุกหมองเนาะอีหลาสวยอยู่แล้ว เลิศอยู่แล้วนะอ่าต่อไปก็ให้ได้เป็นนางเอกน้อยยืนหนึ่งคืออันเอื้อยอุ๋งอิงเด้อจ้าอุ้ยอีหลาสุดยอดเฮงเฮงปังปังๆนะลูก วันนี้หมานไหมวันนี้น่ะจ้าโอ้ยหมานสุมือ เอาย่าชื่นชมดีใจด้วยนะลูก โอเคค่ะ เฮงเฮงปังปังปิดปิดให้คุณย่าด้วย
เอาถุงครับ
โอ้ยสวยสวย ตอนนี้ก็จะเป็นการแจก แจกแจกแจก ตอนนี้จะมีผู้ใหญ่ใจดีมาแจกนะ
เปิดเปิดประตูไวไวภาพนะ
ได้ครับได้ครับ
สองร้อยป่ะแม่
กี่ขวดนะ
สิบสิบขวดร้อยอีก
สิบขวดก็ร้อยเดียวค่ะลูก ไม่เอาขวดละยี่สิบหรอกเอาแค่ขวดละสิบบาทก็พอแล้ว เอายี่สิบขวดก็สองร้อย
แม่น้ำเปล่าขวดหนึ่ง
มื้อนี้ เอฟ ซี มาหลายค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี มามากมายน้ำก็ขายดิบขายดี โอ้ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วโลก ที่มาเยี่ยมชมแล้วก็มาอุดหนุนน้ำเย็นๆด้วยหลังเวทีนะคะ
น้ำเปล่าเย็นๆขวดนึงค่ะเอางั้นเอาน้ำเปล่าใส่แก้วค่ะ เอาน้ำทอนเอาก็ได้เอาสิบบาทใช่ไหม
เดี๋ยวปิดปิดปิดฤดูกาลอาจจะเจอกันอยู่นู่นสารคามเดี๋ยวหาเงินไป
แต่ดูตัวจริงเขาก็ไม่ตัวใหญ่นะ น้องแมนน่ะ เอาเดี๋ยวก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีมาแจกน้ำอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าจังเบิ่งกันมาอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า